สิ่งที่เกิดขึ้นใน Business Model ที่ถูกแตกรายละเอียดมาสู่แผนธุรกิจ หรือ Roadmap ในการทำธุรกิจของท่าน จะทำให้เกิดการไหลเวียนของกระแสเงินสด ทั้งกระแสเงินสดที่ไหลเข้า อาทิเช่น รายได้ที่เกิดจากยอดขายของธุรกิจ และกระแสเงินสดที่ไหลออกจากธุรกิจ อาทิเช่น ต้นทุนและค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนคงที่หรือ Fixed Cost และต้นทุนแปรผันหรือ Variable Cost รวมไปถึงการลงทุนในเบื้องต้น ภาพการไหลเวียนของกระแสเงินสดนี้ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ และเป็นเรื่องคอขาดบาดตายในการทำธุรกิจเลยทีเดียว ธุรกิจส่วนใหญ่ที่ล้มเหลว และต้องลาจากโลกแห่งการทำธุรกิจ เกิดขึ้นจากการขาดการวางแผน และการบริหารจัดการในเรื่องการเงิน นอกจากการวางแผน และบริหารจัดการเรื่องการเงินแล้ว สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องทราบก็คือ ความคุ้มค่าในการลงทุน ผลตอบแทนการลงทุน และอื่นๆ Rabbit Plan ได้สร้างเครื่องมือออนไลน์ที่เรียกว่า Financial Plan Generation ที่จะช่วยให้ท่านและบุคลากรหรือทีมงานของท่าน สามารถร่วมกันสร้างแผนการเงิน หรือ Financial Plan แบบมืออาชีพ ที่นอกจากจะใช้เป็นเครื่องมือในการวางแผนการเงิน บริหารจัดการการเงิน ในแต่ละช่วงเวลาของการทำธุรกิจ ยังใช้เป็นเครื่องมือในการหาแหล่งเงินทุนมารองรับการทำธุรกิจของท่าน รวมไปถึงเป็นเอกสารสำคัญ ในกรณีที่ท่านต้องการกู้เงินจากสถาบันการเงินอีกด้วยสำหรับองค์ประกอบแผนการเงินหรือ Financial Plan ที่ Rabbit Plan จะสร้างให้ท่านโดยอัตโนมัติได้แก่ ประมาณการกำไรขาดทุน ประมาณการกระแสเงินสด ประมาณการงบดุล ประมาณการจุดคุ้มทุน ประมาณการระยะเวลาคืนทุน ความคุ้มค่าการลงทุน และอัตราส่วนทางการเงิน ท่านพร้อมหรือยังในการก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการในโลกยุคดิจิทัล ที่ทุกอย่างเป็นไปได้ในการไปสู่ความสำเร็จ หากท่านเริ่มต้นด้วยความชัดเจน และเริ่มต้นอย่างเป็นระบบ ให้เรา Rabbit Plan ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสำเร็จให้กับธุรกิจของท่าน